สวัสดีครับบาดินห้อยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านตลอดจนพอมีน้องทางลาว เอ่ยไอ้ซะยิ่งที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปมีขอมีคออยู่ทางต่างแดนครับเมื่อนี้มากับบ่าวบอยครับ
บาบอยสวัสดีครับ
มื้อนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้องเช้าของวันที่ สามนะครับกันยายนนะครับมาหาเห็ดกับบ่าวบอยแต่เช้าครับบ่าวโตก็บ่ได้มาครับบ่าวโตไข่นะครับไข่บ่ทันได้เช้าก็ไปคลินิกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาบอกอ้ายว่าไปคลินิก แล้วก็บ่เป็นตาอยู่ปานใดนะครับบ่ทันได้มานะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆหม่องบอนมาลุ้นกันครับว่าบ่าวดินกับบ่าวบอยสิได้เฮ็ดแม่แกงบ่ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ปาดบ้าบอยเห็ดปวดพี่น้องใช่ อุ้ยพาดปาด พี่น้อง อู้ดปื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 ด ปุ่นนะปืด ปาดพี่น้องปุ่นนะปุ่นนะ เต็มดงเลยโอ้ย บ้าบอย พี่พี่ บ้าบอยตึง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 กูเต็มโพนเลยครับเต็มโพนเลยอ่ะดูซิดูซิดูซิพี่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  ปุ้ย โอ้ยปูสังกะสาญาสังกะสีบาวดินเว้าแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง โอ้ยอาพาดพาดพี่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 พุ่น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 พี่น้อง พี่พี่ พุ่นนะพุ่นนะครับ ว้ายว้ายพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ยังจมตูมเลยพี่น้องพุ่นนะมางามแท้
ของเคียพี่น้อง
พุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ ดอกบักไงเลยงาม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  พุ่นนะปืด ปาดพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ เต็มดงเลยโอ้ย มือ ปวดโปวดเลยครับพี่น้อง พุ่นนะ โอ้ยเกิดเป็นบาบอยฝ่าเปิดเออโทรเอิญแม่สีเร็ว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  เอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะสุดยอดเลย ปาดปาดปืด เอ้ย เบาดินมาพอเฮ็ดปวก โอ้ยตื่นเต้นแห้ง หลายจนเกิน สิเก็บพี่น้อง พูดนะพูดนะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องครับพูดนะพูดนะ พี่น้องครับ ปาด พี่น้องครับโอ้ย พูดนะ พี่น้องเอ้ยครับ เบาดินตั้งแต่เก็บเห็ดมากับบ่าวบอยเมื่อนี่มาหมานที่สุดในโลกเลยครับ
ในโลก
หลายที่สุดเลยพี่น้อง
ในโลกจริงๆ
ครับ หลายที่สุดที่เท่าเบาดินเฮ็ดคลิปมาครับ นี่ครับ
หลายอีหลีเกิดอยู่
แล้วฟังทางผลออกไปเบิดพี่น้องตอนนี้
เอิ้นน้องเมฆ
เอิญแม่สีเอิญน้องเมฆน้องไอมาอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
เอิ้นเอาพี่เอาน้องตัวพี่น้องพ่อเฮ็ดก็ได้
เบาโตเสียดายเด้บ่มาปาดพี่น้อง โอ้ย แม่แม่จ๋า มาโผดมาเหลือเถอะครับ โอ้ย
ไอ้หัวเขาเจ้าแม่ หัวเขาเจ้าเต็งเห็ด หัวเขาเจ้าเต็งเห็ดเอาเห็ดก่อนแน่
เอิ้นปีสีมากับน้องเมฆกับน้องไอ้ครับ
เอิ้นเอิ้นเอาเอ้ยมาเก็บเห็ด
คือนานมาแท้เมฆ
นี่
บึ้ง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 
กำลังมากำลังมาเก็บเก็บไม่สีเก็บ
กินและบ่น้ำเอา
เก็บเก็บเก็บ
จังได๋
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เปิด
มาถนัดบ่ล่ะ
คลิปนี้คัน คลิปนี้คันคันเฮ็ดส้องอี
เอ ย
พี กะกะซอยเบิงซอยแง่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันหลายโพดหลาย
มันหลายโพดโพโพโพอีหลี เฮ็ดคลิปยาวลง อ่าบู๊ยติดกับมืออัญญะพี่น้อง
เบาดิน เบาดินว่าปูสังกะสายาสังกะสีเอ้ยให้ลูกหลานพ่อนี่เด้อ
เอาแตะมอง
มึงเนี่ยครับ เบาดินเอิญน้องเมฆกับน้องไอมากครับ
ไม่ดีสีห้าเราไปเก็บความคนเดียวคนไทย
เอิญลูกเอิญหลานมาเก็บซอยกันครับพี่น้อง
มันเห็นไหม
ขอบคุณนะครับ ปาดพี่น้อง อุ้ยแม่สี ดอกตุ้มตูมันยังมีอยู่พุ่นน่ะ ปาดน้องเมฆมาแล้วครับพุ่นข้างหลังพุ่น เมฆครับ น้องไอ้ลามงัวอยู่ครับบ่ท่านมาครับพุ่นน่ะแม่สีกับบาบอยก็กำลังหยุมหยำพุ่นพี่น้อง
มันยุมหยาอยู่ยุมหยาโอ้ยยุมเห็ดเนี่ยว่ามันยุมหยา
น้ำเด็กเล่นเลย
โอ้ย
เศร้าเสียงกระตา
เบิ่งพี่น้อง
เราดูกับตาอ่าแล้วอยู่หันบ่ อ่าอ่าแล้วอยู่หันบ่
หอแต่บ่บอกแล้ว
บ่
เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย
เศร้าเสียกระตาแล่นเลย
ตอนนี้ แม่สีน้องเมฆ มาครับ เอิ่นมาเก็บซอยกันพี่น้องอยากให้แม่แม่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ค่อยๆเคลียร์เบิ่งเด้อน้องเมฆมันออกไปเบิดเลยแถวนั้น
ขยะกับขยะธรรมชาติดอกบ่เป็นหยัง
โอ้ย
ธรรมชาติที่เขาเฮ็ดไว้ เป็นเฮ็ดไว้
เขาทาง
โอ้
คุณนะ
ยพี่สีมันสีเห็น
ตั้งบนนี่ดอก
พี่สีมัน
พี่
ขึ้นน้อยๆก็มี
เป็นตะปูกับมี แบบตะปูแบบใหญ่
ตะปูโมเมนต์เพิ่นว่าขายไปเอาขุนก้อนเพิ่นว่า
โอ้ย บ้าวโตอัน
เนี่ยพี่สีเอานี่ก่อน
บ้าวโตเอ้ยมาเป็นไข่มือนี้เนาะ
ปกติบ้าตัวสีมาหาเราด้วยครับ
ครับ
เอาพี่สีเก็บเลยเก็บ
มืออื่นนี่สิมามองแถวนี้อีกนะครับ อันนี้พี่กัดอยู่ดงน้องเมฆเด้อครับ
กัดอยู่ตรงน้องเมฆน้องแกงครับ
ครับ โอ้ยพี่น้องรุ่นหัวเข็มครับ
เห็นเห็น
โอ้ย
เห็นแล้ว
พี่เพนพี่เพนมาเก็บ
ทูทีวี
เก็บเห็ดซอยน้องเนี่ยพี่เพนเอ้ย
โอ้ยงัดทีเดียวมากนี่
พี่เพนบ้านน้องสร้างน้องพี่เพนอยู่สกลนครล่ะครับ มันเยอะจริงๆพี่น้อง
เดี๋ยวแม่นหมดเลยเห็ด
คุณนะพี่น้องครับ คุณนะ คุณนะ ออกไปเบิดแม่แม่ครับ คุณนะ สุดยอดเลยครับคุณล่ะออกไปเต็มดงเต็มดอนเลยครับพี่น้องผม
จะว่าถึงเหยียบบ่ค่ะ
สีเบิ่งก็บอกแขกสีเขาเรียกว่ามันเห็นกินกินบ่ได้
เห็นหรอไม่ไม่
โอ้ยขนขิงคอยลุกปล่อย ขนขิงลุก
คุณน่ะพี่สีจะเบิ่งต้นหนาเจ้าที่จะเบิ่งต้นหนา
เปิดแม่แม่ครับ
สีพี่สีนี่ลูกจะสี
บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี่พี่น้องเอ้ย
นี่เป็น
คุณนะครับ
สีสามอัน
นี่แล้วมันสิบ่เห็นเลย
ขาบ่อนนั่นลุกจ่อย่
เมืองแน พี่น้องปองปาย
เปล่า
เมืองนี้ครับพี่น้อง
จะสิเป็นไปก่อนนะ
โอ้ย
โอ้นี่
นี่
พูดนะ
นี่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 
แน่กายไปเบิด
ตีนอยู่ตีนอยู่ตีนคุณน่ะบู๊
พูดนะ พี่น้อง
มึงแน่พี่สีเหยียบ
เฮ็ดจังไดมาโพดมาโลโพดแท้
นี่นะพี่น้องเอาเก็บเก็บเก็บ
เห็ดปวก
มันเห็นบ่ฮูมันโอ้มันเห็นบ่ฮูว่าจังมันบ่เห็นฮู
เมืองพี่น้องดอกงามคักคุณพี่น้อง พูดนะสุดยอดเลยครับ
เคลียร์บ่หมดเจ้าเคลียร์บ่ว่าเขาเคลียร์บ่หมด
ปาดพี่น้อง พี่น้อง ว้าย คันบ่ปากกะยานพี่น้องบ่ได้ยินครับ คันบ่ปาดกะยานแม่เพิ่นบ่ตื่นเต้นนำพุ่นน่ะพุ่นน้องพี่น้อง
ปิดปากไว้ข้าง
ว้ายพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยเบาตัวไปนอนขายอยู่ไสน้อ
เดี๋ยวพี่สีขอถ่ายธุรกิจนี้ก่อน อ่าขอถ่ายธุรกิจนี้ก่อนเด้อ
พี่น้องครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสุดยอดเลยครับ
เอาใส่กระตาต่อไป
อุ้ย พี่น้องครับ
พี่สีเอา คุณ
พุ่นน่ะ
คุณพี่น้อง
หลายแห้งเนาะน้องเมงเนาะ
คุณ
พี่น้องพุ่นน่ะ
ดำลาย
อุ้ย
บ่เห็นเลย
โอ้ย
เฮ็ดไปเห็นบ่เห็น
เนี่ย
หัว
บ่าวดินมาพอครับขอพ่อปู่แม่ย่าถึงเนี่ย ขอเพิ่นปุ๊บบ่าวดินก็ก้มลงเห็นปั๊บโหลดครับ
เป็นที่ที่ทำที่นี่
เนี่ย
บ้านเฮานี่นะครับ
บ่คิดว่าสิมาพอคุณพี่น้อง ปาด พี่น้อง คุณน่ะ โอ้ย ตื่นเต้นกับบ่าวดินบ่ครับ ขอจักแสนล้านไหลเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเสียบมือกันเด้อฟังนั่นเด้อ ปาดขาเห็ดจังไดพี่น้องปานเห็ดปวกใหญ่เอาโลดพี่น้องครับมันสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ไปไปได้ตรงนี้สอง
โอ้ย มาอันน้องเมฆครัวเบิ่งคักๆเด้อ
ท่านดาวอาจ
นี่ครับ โอ้ยเบาดินก็ตื่นเต้นครับ
ผมบ่มีขูดอยู่ครับ
เกิดมาบ่เคยพ้อเห็ดปวกออกบริเวณใหญ่ขนาดนี้จักเทียครับ ดอกเห็ดงามแห้งครับ ปาด แม่แม่ครับ
เครื่องกับมีบาย
นี่มีบ้าบอยเขาไปทางพุ่นได้พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้พี่พี่พี่หัวกระสุน
เข้าไปทางไห
เรื่องเดียวมันหัวกระสุน
บอกคุณจะ
นี่นี่อยู่กองขยะนี่
เหยียบเหยียบใส่
เหยียบ มาพี่สีติดพี่พี่
ตายละตายละตายละ
อะไรกันเนี่ย
มาโผดมาโผดให้พี่น้อง
อุ้ยไม่อยากดึงเอาอยู่ขยะ
ไว้แล้วเนาะมันมีดอกเดียว
แม่สีแม่สี
สี
แม่สี
พี่สีจะมาเบิ่งกันนี่ จะมาเบิ่งกันนี่
เบิ่งครับพี่น้อง พูดนะเกิดมาเบิดค่ะดอกวิตดอกงามๆเบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้อง
ข้างล่างเหรอว่ามันทับ
นี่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 
โอ้ยเหยียบงูข้างล่างนี่เนี่ยใช่เลยบ่มี
พูดนะ โอ้ย
บ่มี พี่สีจะขอไปเอาไป
แม่ไก่
พี่น้องเกิดขึ้นไปเต็มเลยครับพูดนะ
ต้องดอยพุ่นป้า เออตรงนี้
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
เกิดมันไปเบิด
ไปหมดพ่นเอาโลด
หืม ปาดพี่น้องเบิ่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 ง พูดนะดอกเห็ดพี่น้องบาบอยกำลังหยมอยู่พุ่น
สาวนำบ่ทัน
เบิ่งเบิ่ง
สาวอยู่ไหวไหว
พูดนะโอ้ย พูดนะ
โอ้ย
พูดนะบ้าบอย พี่พี่พี่แม่สีพูดนะโอ้
โอ้ย
ยพี่นะพี่นะ
โอ้ ยไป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 ใจก็ไปไป้
พูดนะโอ ยเอาไล่หนีล่ะ
ท่วงแล้วไป
คอยเป็นผู้เห็นเขาไล่คอยหนีแล้ว
เออตัวเราก็ไป นี่ เอานี่เอานี่
นี่เขาเอานี่
แม่สีงัดให้แน่
เอา
โอ้แน่
ไหน
พี่พี่พี่
ครับนะ
อะไรงาน
นะนะลงมา
มันบ่อ๋อ
เอาป้าป้าขอทุกอันเขาไม่ได้เบิ่งฮอตกล้องอันขยายแบบ
ปาดพี่น้องเอ้ย
เต็มที่เลยเลย
โอ้ยมาโผดมาโผดดิพี่น้อง
นะไอ้เจ้านี่เด้อ
ปาดงัดแน่งัดแน่ โอ้ยโอ้ย หัวหลุดหัวดอนไป
อ๋อมันดี
อ่ะบ้าบอยดึงกันเนี่ย
มันจะต้อง
เฮ้ยเป็นไง
หัวกับ
แม่พี่น้องตาสอนครับ
โอ้ย
มันระบบโม่เลย
เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง พี่น้องครับ
เห็นอะไร
โอ้
มันคือกี่สองดอกอีไข่เด็ก
ย เบิ่งนี้พี่น้องครับ
นี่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 เสียงนี่
ต้องค่อยๆเก็บเอาได้พี่น้อง
โอเค
คุณน่ะ ขาจังได้มางามเถอะแม่ๆครับ ขางามงามพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ยอีกคนนี้ยังไงดอกบอกบอกบอก
ตื่นเต้นบอกว่าถึงนี่นี่แล้ว บอกว่าถึงหัวใจมัน
ตื่นเต้นแง่ๆได้เรียกคนหนึ่งหกหกเก่ามาบ่ทันได้
เต้นเต้น
คุณน่ะ
น่ะ อ
อืมื
ด
เอางัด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 อุ้ยขานี่ขา
พุ่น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 ดอกพุ่นไอ้ดอกพุ่นพุ่น นี่นี่ดอกดอกมึงโอ
โอ้ย
้ย
ฟังหนีไปบัดนี้หาบัดนี้
หอยยศตาหน้า
กระจังว่าเฮ็ดปวกไง
อาจจะเมนบอกเอาดอกนี้ยัง
คุณน่ะ น้องเมฆเก็บแล้วครับคุณน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดให้น้องเมฆก่อนพุ่นน่ะโอ้ยมึงเมฆไปแม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ
เอาบ่เบิดอันนี้บ่
โอ้ ยพุ่นน่ะ เก็บเก็บน้องเมฆเก็บเก็บ
นี่ดอก
พุ่นน่ะดอกพี่น้องดอกดอกเฮ็ดแน่พุ่นน่ะครับ
เก็บข้าวเดียวนี่เต็มกระตาเลย
เก็บเก็บน้องเมฆเก็บ
กิน กินไว้ในเป็นยังกระบาดสิ ดิ
เอาเอา
พี่น้องครับตาแดงครับ โอ้ยพี่น้องครับ
พี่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 บอกว่าไงบอกไงบอกไงบอกแม่เลยพี่พี่
โอ้ย
โอ้ โหโอ้ย
ไปแย่ง
มาแย่งมาแย่งอย่ามาแย่ง ซับมือเด้
แต่บ่ได้แย่ง
มาแย่งเด้ซับมือเด้อ่ะขวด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 
อันห้อง พี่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 
ปืดปืด
พี่สีเสียบแม่เสียบเสียบเสียบ
เฮ้ย
ห้ามกลับหลังหัน
เอาเอา
ไม่มี
เอาหักเอาเอา
หลังหัน
เอาเอา
เอาอีหยังล่ะกินอยู่ทางนี้ไป ผู้หนึ่งเสียบ
เอามันก็หมอเดียวกันคือเก่าน่ะล่ะ
อย่าเดมือมาเด้ซับมือเด้
เอามันก็หมอเดียวกันคือเก่าล่ะพี่สีพี่สีพี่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 
อืมซับมือขาดเด้ อย่าเด้ซับมือขาดเด้
เอาเอาเอา
โอ้ยพี่น้อง มึง
คือไม่เรื่องมันเสร็จแล้ว
มึงแน่ครับ คุณน่ะ
เพิ่นยังบ่จงไว้เฮาเดี๋ยวยังเพิ่นพอ
มีเก้าคนบอกเดี๋ยวไปสามดอกต้องส่ง
ปุ่นมันไปทางปุ่นปุ่น มันไปทางปุ่นผมเห็นไว้
มันจะไปทางไหนรู้ ปลามันหลาย
ปาด ดอกเห็ด
พี่พี่พี่สี
แน่แน่แน่ค่ะ
น้องเมฆน้องเมฆพี่พี่พี่
พี่ดอกเดียว
โอ้ตาหากินบ่เห็นบ่ ตาหากินนี่นี่
โอ้ย
ตาหาอยากหากิน
เกือบเกือบเกือบจะเป็นมันที่ห้องดอก
ปาดพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดน้ำบาวดินบาวบอยแม่สีน้องเมฆเด้อครับ
เอาเอาเอา
นั่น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 ยุตีนเจ้าน่ะแม่ สองดอกน่ะแม่ตุ้มๆน่ะแม่นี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 ่
ใส่ โอ้ยบ่เห็นเห็ดที่เด่น
ปาดจังไดสมคักเถอะพี่น้องเห็ดจังไดสม
กดกล้องก่อนกดกล้อง
ไปใจเย็นกันเลยดอก ค่อยๆเอา
ค่อยๆเอา
ค่อยๆเก็บนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
อืม
มอง
อย่างนี้พี่น้อง
ที่หัวดินแล้วบ่เอาเห็ดพี่น้องมึงเนี่ย
เอาบ่เห็นดี
เพิ่นเอาแต่ดอกบานๆได้เลย
โอ้
นี่นี่นี่
เออเห็นอยู่เด้
ปืดดอกนี่แม่ๆครับ
นี่นี่
พูดนะ ปืดพี่ดอกหนึ่ง
สิมาจังไดนี่สิออกมาจังไดนี่หูนี่เนาะ
นี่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 พี่สีจะแม่ย่าเอาเดมา
โอ้ยให้เพิ่นเก็บแน่
เก็บโลดเก็บโลด
อยู่หน้ากล้องบ่เบิ่งทาง
โอ้ยพี่น้องหมานคักมือนี่
มึงแต่เห็ดบ่เบิ่งทาง
กระตาขอยอยู่หม่องเก่าพุ่นเด้อ
หมานคักพี่น้องครับ แต่มันหมาน
ที่ใด
กระตาของ
พูดนะ
ที่ใด ถึงหอดกระตาโทรศัพท์
ปาดพี่น้อง เฮ็ดปวกก็ได้เฮ็ดไข่ก็ได้พี่น้องครับพี่น้องอู้พี่ดอกนึงครับ พูดนะ แม่พี่น้อง พี่ดอกนึงครับ โอ้ย พูดนะพูดนะ
ไว้เขา
พูดนะเพิ่นพากันลักเอา เพิ่นพากันจอบอักเอาพูดนะ
โอ้ เดี๋ยวหลัง
พูดนะ โคตรโพด
อยากมองหน้าใหญ่หอ โอ้ย
เป็นหยังล่ะ
อันอันอะไรกับไล่หลาย พกสายพิษขวา ลองดึงดอกนี้นะครับ เอ้
เออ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 
อืม
ที่เถียงเขาจองแต่เห็นของหัวมันละเออนั่นละมันมันสูง
น่า น่าจะใจเห็นก่อน
บาปละ
เดี๋ยว
พี่น้อง
หักโกบัดนึงข่อยเนี่ยไปบ่ทัน
ดูนี่พูด
ต้องมาจะใส่โดนๆแน่
จับดิ
ใส่
นั่นนะ
ดึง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 
ปาด
ดึงดึง
ปาด
ดึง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 
ดึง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 
ดึงดึงดึง
หนีเด้
ดึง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 
โอ
ดึงดึง้
ย
ดึงดึง
โอ้ย
หยอก
พี่พี่พี่สีพี่สีเอาพี่ก็ได้
จะคนที่เป็นแนวได้ดอกมาแรกนี่ สู้ข่อยออกหงายหลังปางงาง
ความดันก็สิไปวัดไหม
นี่ยังโอ้ ยเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เฮ้ย
พี่น้องเห็น
พี่น้อง
โอ้พี่สี
ปาด ดอกเห็ด
โอ้พี่สี มันหยุมหัวมันบ่ได้
งานดุดนะ
มันหอมบ่ได้
นะครับ พี่น้อง
ไว้อีก
นี่เป็นเสียงคำตะปูนี่ครับ
คุณน้ำคุยอยู่ เจ็บไปก่อน
อืมเป็นเก็บนะ
พูดไอ้นั่นดอกนึงตอนหน้าเจ้านั่น
เห็นเบิดแล้วเห็นเบิดแล้วคุณว่า
เห็น
เราบ่เห็นเราบ่เห็น
เห็นเป็นยังสิบ่ฮะ
อีนี่เราบ่เห็นอีนี่ถามเราตีเหรอ
ยังดีอยู่เด้อคุณว่า
กันว่าข่อยตัว เราบ่เห็นเลย
บ่าวบอยบ่าวดินพอเฮ็ดบ่าวบอยสุกบ่าวดินออก
เออมาผีมาผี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 
ข้อหลุดออกเครื่องหนึงพี่น้อง
ตาม
พูดนะพี่น้อง
อันเด็กเรียนไปดอกบานนี่
กูเลยก็แลกใส่ดอกยังไง
บ่เคยว่าสิได้เฮ็ดหลายปานนี่จักเที่ยเกิดมา
เกิดมานี่แล้วค่ะ
ดอกงามพร้อมพี่น้องครับ
งานทะลุเข้ามา เอากระตาบ่เดี๋ยวมันนั่ง
ตาข่อยก็จักอยู่ไสบุ ที่มาเองแต่อีที่แรก
พี่น้อง ของบ่าวดินก็เต็มกระตา พุ่นน่ะ พุ่นกระตาหนึ่งสองตาสามตา
เอา พ่อใหญ่อันนี้มานั่งเฝ้าเฮ็ดอยู่บ่ก็บ่เอา
น้องเมฆเอาแม่อีกกระตาหนึ่งว่าหันพี่น้อง
ทีตา
สี่ตาต้นเต็ม
เฮ็ดทีตาพุ่นมื้อนี้
เพิ่นเมื่อย
ออกบักดอกบ่ ดอกงามแห้งครับ
เมื่อยเก็บแล้วเนาะ
เบิ่งที่พี่น้องดอกเห็ดจังไดมา
อืม
พี่สีเจ้าและบ่หั่น
งามแท้
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นน่ะ งามงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย หมู่กับหมู่ใหญ่พะโลดอกสมบูรณ์คัก พุ่นน่ะ ดอกงามอีหลีครับแม่แม่ครับ โอ้ยอยากให้แม่ เอฟ ซี มาเก็บเด้กินฮอดบ้าวตัวก็กินฮอด
เนาะ
มือบ่มาเพิ่นบ่พอ
เอาหน่อยๆอยู่บ่โอ้ย ละ
อยากเพ้อเวอร์
ยืนเสา เป็นหยังล่ะ
หัวเห็ด พี่น้อง ก็แต่แม่นเพิ่นออกคักออกแน่เนาะ อุ้ยออกกูแม่นออกดอกธรรมดาพี่น้องดอกงามงามครับ
เก็บมันนี่เบิดปีกับบ่ซ้ำมือนี่
เออ คุณน่ะ
โอ้ เก็บมันนี่
ปาดแม่แม่จ้า
สองสามปีบ่ซ้ำ เก็บมือนี่มือเดียว
มาเอาเห็ดน้ำบาวดินนะพี่น้อง
นี่เขายังยังน้ำหนกนมมันเหนียวหลายอยู่เลย
นี่ นี่ คุณน่ะแม่ซี
นี่
อืม
ก็ต้องออกไปหาไปหาเดี๋ยว
นี่ระวังเด้อบ่แม่นเห็ดเด้อบ่แม่นเห็ดปวกเด้อนี่เด้อ
บ่บ่
เพิ่งคักๆพี่น้องนี่
โอ้ยบัดไปล้างก็สิจักอยู่ดอก
แดงจึงคืงนี่เดสมอเทิงนี่
เดี๋ยวเราไปเศร้า เดี๋ยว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 
ดึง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 
เออผู้เพิ่นเข้า
ปุ่นนะพี่น้อง
เข้าเต็ง
ดินเต็งมึงเนี่ยครับ
โอ้ย
ปุ่นนะ
เอาไหมเอาไหม
นะเอา
เอาเอาเอา
เอาก้อนสิ
เอา
เอา
เอารถขันผล
เอาเอา เอาไหมอะ
เก็บเก็บเก็บไปสีเก็บ
เดี๋ยวไม่ผิดหรอก
ยังไงล่ะบ่ยอม
เต็มแล้วกระตาน่ะหาหมองใส่กับบ่มีพี่น้อง
ยอมแล้วบ่
ยอมแพ้ เดี๋ยวแน่บาวบอยเพิ่งเอาเบิดหลาย
เออ
ของไฟของมันเก็บรถ
ใส่ ใส่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเนี่ยไม่ธรรมดา เอา
ของไฟของมันเก็บรถ
เก็บเก็บเก็บโอ้เก็บเก็บ โอ้ยพุ่นนะพี่น้อง
พี่พี่
นั่นนั่นเอาจุ่มนั่น
เออเอาจุ่มนี้เนาะ
เออเออ
นี่นี่นี่โอ้
พูดตัวด่าบ้าบอยผู้เต็มหนึ่งหุ่น
จะปาก
แปดสิบเก้าดวงกับพอถือว่าโศกมันพ่อปูเพิ่นเพิ่นเมตตา
เออ อืม
ปูแม่ยาเพิ่นที่โตนศาสตร์พี่น้องเอ้ย
เบาจนขาเป็นเหล็กแปดเลยแต่ละมือ
อืม
ไว้คอยว่ามันขารถเหยียบคอยว่า
พุ่นน่ะ ปาดเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆนี่ไหม
ยังลากขาเพราะว่ามันรถเหยียบ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
งามเนาะ
อืมงามค่ะ
พุ่นนะครับ
นะครับพี่น้องครับ
ผมเคยเห็นเห็ดปวกเขาดอสมบูรณ์ปานนี่ครับพี่น้อง ครับผม
เนี่ย
เปิดเปิดไว้เราบ่เอาเห็ดพี่น้อง
ไผ่บุ แม่นบ่ตอนนั้นจำบ่ได้ไงเปิด
คุณ เออ
เปิดว่าเปิดไว้ซะก่อนมาเอาพี่ก่อนเพิ่นว่า
เออคุณน่ะ
โลไปเอาหุ่นบัดสิเมียมาเห็น
ปากจะปากแห้งหน่อยพี่น้องจะปาก
แปลนเบิดนะพี่น้อง มานี่เอาข้าวโพดมาปลูกใจมาแปลนแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จี
แหว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหว
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรอเลยครับไม่ต้องรอเลยครับเอาเลยครับ
โปวดมาเหลือแต่พี่น้องเฮ็ดปวกกินไหนมางามแท้ครับ
คนนึกว่าเจ้าจีว่าไฟคือปวดเหลือเนี่ย
งามงามเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าให้เฮ็ดบ่
เออ
บ่าวดินบ่เคยว่าคนเนาะบ่าวบอยสูกบ่าวดินหันหัวเกือบหัก
ผมเห็นหรอกพี่น้องบอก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 ก็บอกใส่ลายอีดีละ
คุณน่ะ
หัวหักขอรอไปบ่
อันนั้นเขาสุกเขาสุกหยอกซื้อเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นแสดงกันหลายโพด
เฮ้ยบ่แม่ดอกปีนข้อไปเองครับ นานสวดกระตาครับ เมืองเนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกเลยเป็นเห็ดปวกหมู่เดียวนะครับบริเวณเดียวแต่ว่าหันบริเวณกว้างครับได้ซี่กระตาทั้งเบิดครับพี่น้อง
ไปสี่ตา ตาหนึ่งน้ำนองเมฆ
กระตาหนึ่งนั่นน้องเมย์นี่กระตาเบ้าดินครับคุณน่ะเต็มตาครับ เห็ดปวกดอกงามงามสมบูรณ์ครับแม่แม่ครับเพิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับคุณน่ะ โอ้ยกินหอดเบาตัวเด้ครับเพิ่นไข่บ่ได้มาน้ำมู ผมคงไม่สีครับ เอาไว้กองไว้อีกเครื่องนึงดูฟังบนครับ ว่าท่านเอาไปใส่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกหลานในเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับหักแพงพอพี่น้องผมสุขคนครับ